คำเตือน รายการนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีเนื้อหาและคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสำนักสล็อตของเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชมมาดูกันว่าชะตากรรมวันนี้ของผมจะเป็นยังไงท่านผู้ชมกับทุนหนึ่งร้อยบาทกับเกม Way of the Gillen นะครับท่านผู้ชมเป็นเกมสำหรับค่าย พี จี ของเรานั่นเองนะจ๊ะท่านผู้ชมก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะก็ ไปไปเริ่มกันเลยครับท่านผู้ชมมาในทุนหนึ่งร้อยบาทขออนุญาตเริ่มต้นได้ที่เบ็ดหนึ่งเลยแล้วกันใส่ไปสักห้าสิบหมุนก่อนครับผู้ชมแบบ ไม่ใส่เทอร์โบก่อนนะแต่ไม่แต่ลั่นไม่ลั่นไงผมก็จับให้ดูเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ฝากกำลังใจกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมขอเตือนไว้ทุกคลิปเลยนะว่าคลิปนี้ผมก็จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะ scatter โอ้โหสวยได้อยู่ผมว่ามาแน่ว่ะ scatter สักทีเถอะ สักทีเถอะครับเออ scatter เอออย่างนั้นแหละที่ต้องการมาไหลไป สวย ข้างหน้าได้หมด วู้ โอ้โหห้าตัวด้วยครับผู้ชมสุดยอดไปเด้ ตึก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 โอ้โหสวยอย่างนี้แต่ชอบคูณทีละสองครับผู้ชมแล้วก็เพิ่มไปอีก สิบสองหมุน วันนี้เป็นไรวะหูดับๆมาท่านผู้ชม <laughs> หูอื้อ เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้ อือหือ หาย ไม่มาเลยว่ะฟรีเกมหรือฟรีเกลือเนี่ยเข้าแบบนี้ โคตรเถื่อน เอ้ย เออไม่มาว่ะ โอ้โหต้องกดตัดแล้วแหละ เอออย่างนั้นแหละเหรียญต่อ เป็นสิบครับคุณผู้ชม อุ้ยไหลไป ปาบ สวย ไม่ต่อว่ะเสียดาย สิบเก้าบาทจะว่าต่อ โอ้ยจะว่า เออสวยเคไป ปาบเข้าไปเจต่อโอ้โหเป็นสิบครับคุณผู้ชม จบแย่มากแย่มากมาก แย่จริงๆ โอ้โห เกินไปมันก็เกินไป ไปต่อครับคุณผู้ชม อือหืออะไรวะนี่ หลายขยะชิบหายเลย โอ้โหสิบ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 สวยมีวายใจต่อท่านผู้ชม สำเภาทองเรือทองว่ะอือ เออ อย่างนั้นเลยร้อยแปดสิบเออร้อยแปดสิบสาม สุดยอดครับท่านผู้ชมก้อนโตไม่กล้าครับมาหนึ่งดอกเหลืออีกสี่สิบหมุนว่ะ โอ้โหห้าสิบหมุนแบบไม่ใส่เทอร์โบนี่ช้ามากเลยครับท่านผู้ชมในสายตาของผมนะ แต่ก็ถือว่าโอเคที่มันบวกมาได้นะครับท่านผู้ชมยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับขอบคุณมากๆเลยที่คอยให้กำลังใจกันตลอดมานะ เออเจเต็มหน้าไปเหรียญโอ้มีไว้ใจต่อครับท่านผู้ชม แน่นอนเป็น K ครับที่เข้าแล้วก็สิบเต็มหน้าไปคูณยี่เออยี่แปดแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ โอ้โหไม่ไหลต่อได้ไงวันนั่นน่ะ ได้มายี่แปดจุดห้าว่ะขึ้นมาสองร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปไปต่อ ยาวๆ บอกเลยว่าวันนี้ยาวๆ โอ้โหอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ อย่างเซ็งเลยว่ะ เอออย่างนั้นแหละ อือ เอาหน่อยเพื่อนสวย อืมอะไรวะ ยากเย็นแสนเข็ญครับท่านผู้ชม เออโอ้โหมันจะวูบว่ะเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ยี่สิบสามหมุน จะลั่นยังไงก่อน จากสองร้อยลงมาหนึ่งร้อยเก้าสิบหกแล้วครับท่านผู้ชม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ คนละไลค์คนละแชร์คนละซับไป ถือว่าช่วยๆกันไปครับผู้ชม โอ้โหไม่เข้า โอ้โหไม่มาต้องกดตัดก่อนไหมโอ้โหตัดยังไม่มาจากสองร้อยครับผู้ชมแต่มันก็บวกของมันอยู่นะเอาจริง แต่มันก็ตึงเกินแบบนี้ ห้าสิบหมุนนี่ไม่มีอะไรดีเลยเหรอวะ โคตรเกลือครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห โอ้โหสวยเค อุ้ยสวยเคเค แม่ถ้าไม่ได้ฟรีเกมนี่ไม่บวกมาขนาดนี้นะเอาจริง เจ็ดสิบหกบาท โอ้ยคิวต่อมีไว้ใจต่อครับผู้ชมเป็นสิบครับที่เข้าแจมแจมไปเจมาแถวแรก แจมแจมไปเออส่งไม่โดนสวยมีไว้ใจต่อเออเอาดิเอออืมมาโอ้โหหลายใหญ่เกินครับผู้ชมไม่เข้า ได้มาร้อยแปดสิบเจ็ดแปดสิบเอ็ดแปดสิบเก้าสิบโอ้โหจบแล้วไม่ลั่นแล้วครับผู้ชม ขอเพิ่มเป็นเบ็ดสองเลยแล้วกันใส่เทอร์โบกดมือไป อือหืออือหือ จะแข่งอะไรเบอร์นั้นกูถามจริงสวยไหลไปเคอือบทจะไหลก็เต็มหน้าบทไหลก็เต็มหน้าก้อนโตไปหนึ่งดอกครับผู้ชมไม่ใช่ดิเมกาครับบวกมาเจ็ดสิบเจ็ด เออเหรียญโอ้โหสุดยอดว้าย ว้าย โอ้โหสวยไหล อือหือห้าสิบแปด ร้อยหนึ่ง แจมแจมไป โอ้โหไม่ไหลได้ไงอะเนี่ย โอ้โหโอ้โหหลุดคืนเหมือนกันนะเนี่ยเรา สวย เพิ่มเป็นเบ็ดสามเลยแล้วกันครับผู้ชม เบ็ดห้าไป กำลังดี เอาดิมึงอะสวยเคอุ้ยปาบเข้าไป นี่ถ้าไหลเนี่ยมึง แจมแจมเลยนะ สวย โดนด้วยเออคิวสวยมีวายจ่ายเค เออสิบมาแถวแรกสวยตายอยู่ไหลไป เคสสามร้อยครับชม มาว่ะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เอาเรื่องกระเบื้องแตกจริงๆ ภาพเข้าไป เออเหรียญต่อโอ้ถุงเหรียญครับชมถุงเงินสวยถุงเหรียญเออไหลไป ภาพเออไหลไปอีก โอ้โหไม่ต่อครับชม ได้มาหนึ่งร้อยหก สิบหกบาทใส่ไปสามสิบเลยแล้วกัน เออเรือทองเรือทอง เรือทองครับ เคอุ้ยสิบสิบอุ้ยมา อุ้ยคิวไม่เข้า เจ๋งนะเนี่ยเบิ่งทรงแล้วเนี่ยเออสวยผัก เออมีไม้ใจต่อ ปาบเออเคโอ้ยสิบเคมา โอ้โหเคมาเพื่อนแถวสามโอ้ยเคสักทีเถอะ ไม่เอแถวแรกสวยเออได้หมด ไหลเป็นน้ำทุนเออดอกสุดท้ายของเรา โอ้ผมพอเลยครับชมได้มาพันสองแปดสิบเอ็ดบาทนะครับชม ยุติการเล่นเลยแล้วกันย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าคลิปนี้ผมก็จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยส่วนท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านแล้วไปตอบนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับได้มาพันห้าเบาๆครับผู้ชมปัดเศษไปสองทีก็ไม่เข้าก็เป็นว่าพอใจแค่นี้ครับผู้ชมแยกย้ายเจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็บายบายเด้อ